สวัสดีครับผมเมื่อสามสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับการตัดยอดฟักทองเด็ดยอดฟักทอง แล้วก็แนะนำด้วยว่าทำไมต้องเด็ดยอดตัดยอดเพื่ออะไรตัดยอดเพื่อให้แตกแขนงเยอะเพื่อให้ผลผลิตได้เยอะนะครับเพื่อลดประสิทธิภาพของฮอร์โมนออกซินนะครับที่สร้างจากยอดพืชพืชก็จะแตกกิ่งก้านสาขามาเยอะคลิปนี้จะมาอัปเดตให้ชมว่าหลังตัดยอดสามสัปดาห์เมื่อสามสัปดาห์ที่แล้วผมตัดยอดฟักทองกลุ่มนี้นะครับวันที่ทำคลิปนี้ก็คือวันที่ยี่สิบสองเดือนกันยายน ปีสองห้าหกหกปีเดียวกันนะครับหลังตัดยอดแล้วจะเห็นว่าอันนี้ผมปลูกคู่นะสองต้นนะครับก็จะเห็นว่ามียอดใหม่เกิดขึ้นเลื้อยรอบประมาณ ห้าถึงหก ยอด และมีผลผลิตมีการผสมเกสรที่สมบูรณ์เกิดขึ้นแล้วมีผลที่สมบูรณ์นะครับมีดอกที่มีเกสรตัวผู้แล้วก็เกสรตัวเมียเนี่ยอยู่ balance กันนะครับแล้วก็มีการผสมเกสรของผึ้งนะครับน่าจะมีคำถามถามเข้ามานะครับว่าแล้วจะเอาไว้กี่ผลดีก็คือส่วนตัวผมเนี่ยหนึ่งยอดนะครับหนึ่งยอดที่แตกกระจายออกมาเนี่ยก็จะเอาไว้แค่หนึ่งผลหลักๆนะครับ หนึ่งถึงสอง นะก็จะได้ประมาณหลุมละ สี่ถึงห้า ผลฟักทองนะครับแต่ถ้าเอาไว้สองก็จะได้หลุมละประมาณเกือบเกือบสิบ แต่ผลผลิตเนี่ยจะไม่ค่อยได้น้ำหนักนะครับแค่นี้เองใครอยากเอาไว้เครือละหนึ่งผลผลที่มันสมบูรณ์ที่สุดก็เอาไว้ได้และมีวิธีการดูแลอย่างไรโดยส่วนตัวผมใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยรสนะครับแล้วก็มีน้ำหมักไล่แมลงผสมไปด้วยไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยหรือถ้าใครมีปุ๋ยสูตรอะไรก็เอามาใส่ก็ได้นะครับอีกคำถามหนึ่งครับต้องตัดยอดอีกไหมก็ถ้าเราเลือกผลผลิตแต่ละยอดได้แล้วนะครับ หนึ่งถึงสอง ลูก หนึ่งถึงสอง ผลต่อเครือนะนะครับที่มันแตกกระจายออกมาเนี่ยที่มันขยายออกมาเนี่ยเราก็สามารถตัดยอดเด็ดยอดมารับประทานก็ได้นะครับผลเล็กๆที่เกิดตามมานอกเหนือจากเครือละ หนึ่งถึงสอง ผลเนี่ยเราก็เก็บเอามารับประทานได้เก็บมากินได้นะครับเพื่อให้ฟักทองที่เราปลูกเนี่ยได้น้ำหนักถ้าปลูกในเชิงเศรษฐกิจต้องการเน้นขายเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะทำแบบนี้กันนะครับก็คือเอาผลผลิตที่มันมีน้ำหนักเยอะๆเก็บไว้ผลผลิตลูกเล็กๆก็เอามารับประทานยอดฟักทองนอกจากนี้จากที่เราเห็นผลผลิตแล้วเนี่ยก็สามารถเด็ดยอดตัดยอดมารับประทานได้ประมาณนี้แหละก็ถือว่าอัปเดตให้ชมครับกับการตัดยอดฟักทองหลังผ่านมาสามสัปดาห์เริ่มติดผลแล้วถ้าใครที่เริ่มปลูกเกิดปัญหาเรื่องอดอกตัวผู้และตัวเมียไม่ balance กันก็ลองใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยดูนะครับเพราะว่าจุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ยจะมีส่วนของฮอร์โมนออกซินอยู่ด้วยมันช่วยเปลี่ยนเพศดอกได้ลองนำไปพิจารณาดูสวัสดีครับ